เขี้ยวเล็บที่มากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้การควบคุมไม่ทั่วถึง มันจะแว้งกัดเราได้นะ กำลังคนที่หามาเนี่ย มันไม่มากเกินไปหน่อยใช่ไหม
เรามีปัญหากับทางการ สะสมเขี้ยวเล็บไว้เยอะก็ไม่เสียหายนะพี่
เขี้ยวเล็บที่มากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้การควบคุมไม่ทั่วถึง มันจะแว้งกัดเราได้นะ
หมาดีมันย่อมรู้จักบุญคุณเจ้าของ พวกมันไม่กล้าทรยศหรอกพี่สิงห์ดำ
ข้าควรเชื่อใจอย่างที่เอ็งพูดงั้นสิ
ก็แล้วแต่พี่ ข้ามันลูกน้อง ไม่มีสิทธิ์ห้าม
ลูกน้องที่ไหนกัน เราเนี่ย ร่วมปล้นกันมานับหลายสิบปี บุกน้ำลุยไฟกันมาขนาดนี้ ข้าเนี่ยมองเอ็งนี่เหมือนน้องชายแท้ๆของข้าเลยนะ
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น